ไปไต้ใจสมาทานกรรมฐานอิมาหังพระกุาอัตตาวังอุหากังอริจัชามีอริจชามีอาเดสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระเอยแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและองค์พระตถาคตพระจิตเจ้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายข้าพระเอยขอกระแหนบารมีพระ

กรรมฐานัสี่สิบทัศน์ทัะปีติทั้งห้าและมีปัจจานายันทั้งเก้างมาบังเกิดปรากฏในกายทวันในวีววันในมโนทวันของขาพระพุทเจ้า ิตตเข้าใเอาูภาวะแหังไม่จิตโู้วา่จิตสามารกำหนดจิตสาากหนดจิตรูปาวัตการต่างๆทั้งสิทิผนาดีตปัจจุบัน ทูกนาจินี่ประธรรถนาจะรู้รู้แล้วอนิพพานนั้นมองได้ชัดเจนแจ่มใสและประยากรณได้ความความเป็นจริงทุกการเราที่จพึงมันเกิดแก่ Nein, ah.